อยบ้านหินคูมีแต่ญาติพี่น้องพงเสือดอกเท่าเดียวผมที่ได้กาเบาประวัติเก่าเดิมนาบ้านโน่นหน้าบ่ท่านมีหน้าซ้ำห้างบ่ท่านจัดดอกแต่ปางข้าวนั้นไพ่มาหันมาเขาพื้นเน่าอยู่บ้านเจียดเกิดอึดอยากมากแค้นผ้ากันสางดอกไห้สวนได้ส่วนที่เนี่ยน้องออกหาบอนทำกินต่างก็พากันจับที่ดินจ่องไว้ตั้งแต่ก่อนบ่มีปืนมีแต่หน้านายผ่านออกหาครัวหาอะไรของเสิร์เนื้อพ่อใดดอกกูกินดินแถวนี้บ่มีดอกเป็นของไผ่หาอะไรของกินฟ้านหมูก็แต่เห็นนมผมก็พ่อจำได้ประวัติเดิมบ้านดอนไหล
จะไม่แบ่งร้อยบ่ ไม่แบ่งร้อยบ่ เขาจะให้หมอแค้นเด้อ ให้หมอแค้นเด้อ
พ่อใหญ่ทอกมาเฮ็ดไทยพวกไรขวงไรเนื้อมาเด่นทักน้ำ
ไปเสียหมอลำ ให้หมอแค้นเด้อ
มีสมหมูตั้งแต่กี้น้ำบอกบ่บ่มีหยุดถ้าละหมูคนจ่าตั้งแต่ปางข้าวนั้นพ่อใหญ่ได้มาตั้งนุ่นหน้าตั้งแต่ก่อนพ่อใหญ่ทอนจึงได้ตั้งพื้นบ้านดอกถิ่นฐานออกจากบ้านดอนไหลเป็นดอนจิกแถวรุ่นหน้าตั้งห้างกระจังมีพื้นบ้านก็ที่พากันน้องมีน้ำบ้านดอนไหล
ไปเสียหมอลำ จะให้จะให้หมอแค้นเด้อให้หมอแค้น จะให้หมอแค้นก็ได้
พ่อใหญ่ทอกพ่อลูกเต้ามาเฮ็ดบอลทำกิน
ให้เศร้าก็ได้ หมอแค้น จะได้ใครก็ได้หมอแค้นหมอแค้น
พอจันเดินมาเป็นเขยชาวหน้ากันเลยกวางพวกชาวบ้านนะจับจองเนื้อที่
ให้หมอแค้น เออให้ให้ร้อยให้ร้อยหนึ่งให้ร้อยหนึ่ง
พ่อใหญ่สีกับยายเงินหนีออกจากหมู่บ้านมาจองไว้ดังกันพ่อใหญ่พันกับยายบัวหมูนี่ออกจากที่บ้านโน่นหน้าพากันมาทำสวนโยกินไปตามพื้นเข้าเข้านั้นนี่จนปนหรือร่วมกันเป็นกลุ่มจัดร่วมเป็นหมู่บ้านประสานเขาใส่กันพ่อใหญ่พันกับยายเงินสองพี่น้องยับก็อยู่เฮี้ยงกันมีลูกไผ่ล้านมันจังได้เป็นภูมิบ้าน
แล้วเจ้าจะให้ ให้เราออกซอย
อยู่ต่อมาก็เลยตั้งมีน้ำหน้าหนองเสือกคนไหลเป็นหมู่บ้านคนเบาดอกต่อมาก็สิเอิญคนมาไหลขวางฟ้านงัวควยไหลมาโฮมมาไหลเอาถูกแรงเศร้าก็เลยพากันเบามีน้ำบ้านดอนไหลทุกวันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่พิมพ์แม่ใหญ่เด้อพ่อใหญ่ควรพร้อมลูกเต่าพากันเป่าบ่อนี้โซมือนี้มันเป็นบอนสมบูรณ์ดีสามัคคีร่วมพลังจะอยู่ร่วมสามบ้านพ่อใหญ่พันกับยายพิมพ์เลยสร้างศาลาไว้หลังหนึ่งหลวงปู่ยุทธเป็นเจ้าของเนื้อที่สิผ้าสร้างก็เป็นอาจารย์สมอาจารย์ว่านี่สั่งพระใบองค์บอกใจให้คนเห็นอยู่ต่อมาเลยมีพระเวเศร้ากะหายหอนหัสดงเดินดันพากันออกหาเที่ยวมานอนเห็นอยู่สลาน้อยน้อยฝันดีแล้วบออยากหนี
ของผู้ใด
พระผู้นี้มาจากเมืองอุบลอาจารย์พุทธามาพักสั่งสลาหลังเขาตกมาปีสามหาคนเลือกกันไปทั่วเลขสามตัวทางนั้นรวยขึ้นคู่สู่คนเริ่มกันมาตั้งแต่ต้นหลวงปู่ยุทธเป็นท่าธรรมพ่อใหญ่พี่หมูประธรรมพ่อใหญ่พันพ่อใหญ่ควรผ้ากระจอบาดานดอกคนหาทางนามพ่อได้สามพรรษาแล้วอาจารย์พุทธาใหญ่กลับคืนบ้าน
ของนาชาญบ่ ของนาชาญบ่
เก่า อาจารย์ข้าร่มกับปู่แก้วได้มาทำอยู่ประจำอยู่ต่อมาหลวงปู่แก้วคุณพ่อประดิษฐ์แก้วชินพ่อเยปองแก้วชินมหาสำริดสินในกระทำนิมนต์หลวงปู่แก้วขึ้นไปอยู่ภูเขาเงินสร้างเจดีย์อันสูงตั้งสง่างามเหลือล้นคนมาดูมาเที่ยวฟังธรรมบ่ได้ขาดเป็นเครือญาติสายพี่น้องพ้งเสือดอกเผาเดียวมีคนมาท่องเที่ยวก็คิดว่ามันเหมาะสมใครมาชมมาเห็นกะว่าพ่อทำได้อาจารย์พุทธาก็เลยตั้งศิลาทองวัดป่าเป็นธรรมพระศิลาทองจนกระทั่งสู้มือจนมือหอดทั่วถึงหอดสี่แปดสี่เก้าคนเขาว่าจำศีลปฏิบัติธรรมะต่อมาทุกวันนี้
ต่อนี่บ่
ปีหาศูนย์มีคนดีมาพอใจดีดอกเอิน
ต่อนี่บ่
อุบลเป็นบ้านบ้านใจกว้างได้หลวงเห็นมาทำบุญบ่เว้นเป็นวันพระหรือวันศีลเป็นสิ่งของเงินทองมอบถวายบ่มีอันเป็นเงินพันเงินร้อยผลมาบ่ได้ขาดวัดธรรมพระศิลาทองอนาคตข้างหน้าลุงป้าให้ซอยกันอุปถัมภ์อยู่เรื่อยๆอาจารย์ใหญ่ที่ละพรนามสกุลดวงศิลป์จังเป็นดวงดีหล่นแม่คำผ้ามาคำได้ผ้ากันสางกอประตูของคุณพ่อทางเข้าไปวัดธรรมคนนั้นได้ผ่านเห็นเป็นตัวอย่างให้พี่น้องผู้เกิดไม่รุ่นหลังท่านอาจารย์ที่ละพลขอให้มีความสุขทุกทุกคนในเครื่องเจ้าอย่ามีเหงาอย่ามีง่วงในจิตใจให้สดชื่นสร้างโรงเรียนพุทธเมตตาให้บูเด็กนุ่มน้อยเขาได้หำเฮียนการทำดีโยสมือนั่นละพอคือความจริงสร้างศาลาการประเรียนให้แก่สงฆ์องเจ้าบุญมาโฮมมาเต้าดวงศิลสมซื่อ
กล้องชัดดีเถอะ
ให้คนซาคนลือเฮ็ดอีหยังให้ลุล่วง
กล้องชัดๆเนาะ
ขัดสมดาม
บ่
เวลาดังวางขัดสมดานดังประสงค์เด้อคน เอ่ย โอ้ยนายละนา
ครับผมสาธุครับสาธุครับ